สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทํานากันนะคะวันนี้วันอาทิตย์ว่างๆมาทมาํามาไถนากําลังจะวานข้าวไถทําทนาไปด้วยอ้หจับเขียดไปด้วยทั้งกบทั้งเขียดใต้กับข้าวไปด้วยเย็นมากับมีกับข้าวด้วยสุดยอดเลยบ้านนาบ้านนอก ทำงานไปด้วยได้อาหารไปด้วยได้เยอะเลยนะได้เยอะแล้วนะเนี่ยค่ะเป้โอเต้ฮ่าเป็นเด็กกลางฮ่าเด็กกลางลูกกลางมีต้วชื่อเลยเนอะเป็นเลเต้ลาดเปตั้งต่อเอ่อไล่ลาเนะหอเปตั้งต่ไล่ล่าเป็ยโย่จมเล่นเนาะ bây giờ chấm đẻ rồi <laughs> bây giờ mình bắt đầu chấm đẻ, bây giờ bây giờ mới che lú lại nữa, che lú, để bây giờ lại thở lú, ót nhìn đủ tận để u lại đây, tạo ót u lại đây, đã xí để bây che mi lại rồi xí, để bây giờ mi lại rồi xí, ô kinh thằng hổ, kinh đồ thằng này, bây giờ đông đông จะมีมูเซ่กังเลยตุ้งเดลกังดาวเห่งเลยนะอีเกอเตออีเกนเทกังกบผู้เชีตุนเดออยากตือไทยเต้เดนะตือไทยเต้ตุนเดนะหมดเชยยอดเป็นนะ้องจ๋ายนุ่งตรงตู้ชื่อนะมามามาจะพามาดูเขียดดูกบนะคะนี่วิวสวยมากเลย ยัยบ้างเหนื่อยไหมเอาละเอาละตัวใหญ่ป่ะบอลลูอ่ะฮ่อ้ยโอตเตุโอเทนบุกังเทงเจ้ากังไล่มีมีไอ้โลเลกืนดิเทตเอาเทตเอาเต

จิมุสิเอติอ่าย่อจูอ่จอาโคอันโคโค่เลยน้องน่ายูโอ้นู่นวะนู่นวันอาทิตย์เนอะนู่นวันอาทิตย์ตัวเต้วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยมากลางทุ่งทุ่งแต่มันไม่ใช่นาทุ่งนาแบบนาดอนนาน้ำฟ้านาน้ำฝนอันนี้คือ คือบ้านสวนบ้านสวนของพี่จีนค่ะบ้านสวนมีมีหลายอย่างเลยปลูกไั่ปลูกผลไม้ปลูกมะละกอปลูกทุกอย่างคือผัดส,สวนครัวอยู่ที่นี่หมดเลยส่วนฝั่งโน้นเป็นมะม่วงกล้วยสวนกล้วยสวนเชอรี่ หลายๆยอย่างผสมผสานกันมีมะนาวมีหลายอย่างเลยค่ะร่มเย็นทั้งที่อากาศร้อนๆนะเดี๋ยวที่นี่ก็ร่มเย็นอยู่เดี๋ยวจะให้ดูเขียดนะดูเขียดดูกลมนะคะว่าได้เยอะไหม กินไม่ได้จับเองนะคะคนไทยอ่ะไถไปก็เก็ดไปเจอก็เกล็ดไปโอ้โหหน้าตาน่ากินมากหน้าตาน่ารักมากเลยอะ่ะ <c oughs> อันนี้เขาไม่เรียกว่ากมนะเขาเรียกว่าเขียดเขียดกางพุ่งเขียดขาเหลือง <c oughs> ตัวแบบนี้แต่มันมันมากเลยนะเกงแค่อร่อยใส่น้ำพริกก็อร่อยตัวไม่ใหญ่อันนี้แหละคือใหญ่สูตๆของมันละบ้านใครกินบ้างไม่บนหนอาเจอกำไม่มีเนาะเจอกำไม่มีน้อยหากลางล่าเนะ้ะ cho cá là nó mà cá trong lừa nữa cho một chi tổ là cá hồ cho mò ok khe là cá hồ cho mò dai mò mè mò phai ta mè mò lăng dế mè mò dai inu mẹ cho lục kia nó cũng cá trong lừa nữa nè cá trong lừa rồi cá cá gì cá chỉ cái nó ลูกน้องตัวน้อยใกล้แต่งนะบอลเล่นนัวเสื้อไทยรัฐเจ้านาทีเลยเนะบอลเล่นนัวเสื้อนะไปหมาชิ้นจิตดล้วนเะนไปก่อนแล้วนะคะ